ครอบครัวผู้ยากไร้ครอบครัวหนึ่ง คุณยายอายุ แปดสิบ ปี ตอนนี้เป็นโรคกระดูกทับเส้น ขยับหรือว่าเดินลำบาก ส่วนคุณตาอายุ แปดสิบหก ปี ก็ต้องทำหน้าที่ในการดูแลในครอบครัว ทำอาหารเลี้ยงคุณยาย ส่วนลูกชายก็เกิดเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง พิการ ช่วยงานทำอะไรไม่ได้
อ่าเจริญพรคุณตาคุณยาย จ้ะ บ้านนี้มีกี่คนครับ
สี่คนจ้ะ
สี่คนนะ
จ้ะ
คุณ คุณคุณยายคุณตาใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อหลาน
หลานคน
หลานคนหนึ่ง และคุณยายมีลูกกี่คน
สี่คนจ้ะ
อ่าสี่คนเนาะ
จ้ะ
อ๋อสี่คน
ก็ไปทำงานกันที่อื่น
ไปทำงานที่อื่น
จ้ะนานเขาก็มาที
อ๋อ
ลูกชายคนโตจ้ะ
ลูกลูกก็คือมีลูกสี่คน
จ้ะ
ก็คืออยู่อยู่กับยายคนหนึ่ง
จ้ะ
และอีกสามคนก็ไป
ทำงานกัน
ไปทำงาน
จ้ะ
และและที่ว่าอยู่และอีกคนหนึ่งใครคือหลานเนาะ
จ้ะหลานมาอยู่ด้วยคนหนึ่ง
อ๋อ หลานไม่กับยาย
ก็แม่เขาก็ ไม่รู้จะพูดไงจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่พอกินพอใช้อย่างเงี้ยมาตั้งแต่
เลิกกัน
ฮะ
สาม
เขาเลิกกัน
เลิกกัน
อ๋อเขาเขาเลิกกับสามี
จ้ะแล้ว
สามเดือนนะ
สามเดือน
ฮะ
เอามาต้องกันสามเดือนนะ
อ๋อตั้งแต่ออกสามเดือนมาอยู่เลยเหรอ
จ้ะ
ตายายเลี้ยงมาสามเดือนเลย
จ้ะ
อืมเลี้ยงมาแล้วก็
แบบนั้นเองจ้ะ
ตอนนี้สิบแปดแล้วเหรอ
จ้ะ
อ๋อแล้วก็เรียนหนังสือที่ไหนอะ
ไม่ได้เรียน
ทำไมอะ
แม่ไม่มีตังค์ส่งฉันก็ไม่มีส่ง
อ๋อแม่เขาไม่ส่งแล้ว
ไม่ส่ง
แล้วก็ยายตาก็ไม่มี
พอจบ พอจบมสามก็ ก็ เพิ่งจะทำงานได้ยังไม่ถึงเดือนเลย
อ๋อเพิ่งไปทำงานนะเพราะอายุสิบแปดใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
เอออันนี้ลูกชายคนโตเหรอ
จ้ะ
อ๋อแล้ว ทำงานอะไรอะ
มันจะเดินได้
เอามาพึกไง ยังไง
ลองเดินให้ดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็เลยตอนนี้ก็ไปทำงานไม่ได้
ไม่ได้
ก็คืออยู่นี่ตอนนี้ถ้าถ้าเขาพูดนี้คือตอนนี้มีหลานคนเดียวที่ไปทำงาน
จ้ะ
อ๋อลูกลูกชายก็ทำงานไม่ได้
ไม่ได้กันนะอยู่เนี้ย
นะคุณคุณตาอายุเท่าไหร่อายุ
ไปทุกข์ละ
ฮะ
ไปทุกข์
แปดสิบหก
ครับ
โอ้โหเยอะคุณ
นี่ไป
คุณยายอะ
ฉันแปดสิบแปดสิบจ้ะ
โรคประจำตัวไหม ความดันนะ
ครับ
อ๋อความดันอย่างเดียว แล้วคุณยายอ่ะอายุ
ฉันเพิ่งมาเป็นไอ้นั่นอะเรียกอะไร
เป็นอะไร
กระดูกทับเส้นเนี่ย เมื่อก่อนพอเพิ่งยัง
จะเป็น
ยังไม่ได้เดือนตอนที่สามก็ได้เดือน
อ๋อเพิ่งมาเป็นเนี่ยนะ
จ้า
ขยับไปได้เลยเจ็บไง
ได้ก็จะว่ามันปวดไปหมด เพิ่งเป็น
แล้วในครอบครัวใช้เงินจากไหนกันนะ
จ้าก็
เงินจากไหนบ้าง
บัตรชารัตเนี่ยจ้ะ
จากประชารัฐนะกี่ใบแล้วก็คุณยายก็ได้บัตรคนแก่
จ้ะ
คนแก่ได้แปดร้อยไหม
จ้ะ
แปดร้อยอันนี้ก็แปดร้อย
ก็ไม่ถึงแปดร้อยให้จ้างเขากดอีกห้าสิบบาทคนละสิบบาท
อ๋อ อ๋อเสียเสียค่าจ้างกดด้วยนะ
จ้า
อืมแล้วก็
ปวดจ้ะ
อ๋อนั่งนานไม่ได้เหรอ เอาไงดีอ่ะยายเหยียดขาได้ไหม ไม่ไม่ไม่อยากจะให้ยายนั่งสบายทำไงหรือจะนอน
นั่งให้สบายเลย
เหยียดขาก็จะไม่สุภาพ
ไม่เป็นไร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 
ไม่เป็นไรให้สบายเลย จะตื่นทรมาน
อ่ายายเหยียดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เหยียบไปเลยเหยียบเลย เหยียบไปเลย
อ่าเหยียดไปเลยเหยียดไปเลยเหยียดไป
ขาช่วยเหยียบ
ไม่ใช่ขา
เลยไม่เป็นไร
ค่อยๆจับนะขา
นี้ขานี้
ขานี้ขานี้ให้ช้าช้าช้า
ขาช่วยจับค่อยๆจับ
มันก็ดูไม่น่าดูสิ
ไม่เป็นไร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 ยายยายนั่งให้สบาย
ไม่เป็นไร
ยายยายนั่งสบายโอ้โห
เออเออนั่งโอด
โหทรมาน
จ้ะ
โอ้โห
สองขาเลยก็ได้นะ
ยาย ยายยืดไปเลยยายยืดไปเลย
ขานี้ไม่เป็น ขานี้ไม่เป็นไรมีขา
อ๋อขาเดียว
อ๋อ
นี้ขาเดียว
อ่า
ไม่ตอนนี้ยายสบายดีแล้วใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเหยียดดิเหยียดนี่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นไหม
จ้ะ
หรือหรือหรือยายจะนอนไหม
มันก็ดูไม่ดีอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นมเอาหมอนให้แม่นอนเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับตาก็ได้ไม่เป็นไร โอ้โหกระดูกทับเส้น
จ้ะ
โอ้อ่า
เนี่ยปวดร้าวมานี่เลยเนี่ย
อ่าปวดร้าววันนี้
จ้ะ
อาตมาจะมีสิ่งของมาให้คุณตาคุณยายนะ อ่าอ่าเอาสิ่งของมา อ่านี่เป็นข้าวสารนะอ่าอ่า
ได้
เอามา อ่ะ เอาข้าวสารมาห้าถุงนะยายนะคุณตานะอ่าเอาน้ำดื่ม น้ำดื่มมา อ่า น้ำดื่มมาให้หกแพ็ค นะคุณตานะอ่าน้ำดื่มหกแพ็คนะอ่า อ่านี่เป็นไข่นะ
ไข่ไก่ไก่
ไข่ไก่ ไข่ไก่ทอดได้ไหม ทอดได้ไหม ทอดได้นะอ่าทอดได้ทอดได้อ่าอันนี้
ไข่เค็ม
อันนี้เป็นไข่เค็มนะ อ่าไข่เค็มไข่เค็ม อ่าน้ำมันพืช อ่าน้ำมันพืช อ่าสี่ขวด อ่าซอสน้ำปลา อ่าซอสน้ำปลานี่ปลากระป๋องนะ อ่าปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องสามสิบนะคุณตานะ อ่าปลากระป๋องสามสิบ
เส้น
วุ้นเส้นหนึ่งแพ็ค อ่าน้ำตาลทรายสามกิโล อ่าอันนี้นมนะอ่าคุณยายคุณยายทานนมได้ไหมเนี่ย ได้นะอ่าเดี๋ยวเอานมมาให้นะ อ่าเอานมมา เอานมมาอีก อ่าเอานมมา เอานมมาอีก เอานมมาให้เยอะๆตายายตากินนมบ้างไหม กินนมบ้างนะอ่ากินนมบ้าง เอามา อ่า
มาม่า
นี่มาม่านะ
มาม่า
อ่ามาม่า เอาไปสองลังเลย
กุนเชียง
อ่ากุนเชียงนะเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ทอดให้แม่นะอ่าทอดทอดแม่
หมูหยอง
อ่าหมูหยอง
ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
พริกเผา
อ่า
สด
นี่ผักสดนะ ผักสดเอาไปทำอาหารได้
ปัง
ขนมปัง
ผงซักฟอก
ผงซักฟอกห่อใหญ่
ยาล้างจาน
อ่าน้ำยาล้างจาน
สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟัน
อ่าสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันนะ นี่ ทั้งหมดนี้ก็ เอามาให้คุณตาคุณยายนะ นะคุณตายายนะอ่าจะได้ไม่ต้องไปซื้อนะ ดีขึ้นไหมยาย
อืม
อ๋อนั่งสบายแล้วนะ จะได้เก็บเงินเอาไว้ใช้นะ เอาอะไร ก็ สิ่งของนี่เอามาให้ทั้งหมดเลยนะ
จ้ะ
เยอะแล้ว อันนี้มุ้งคุณยายเหรอ
จ้ะ
อ๋อเก่าจังขาดปะเนี่ย
ขาดก็ผูกไว้จ้ะ
ขาดนะผูกไว้นะ อ่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะ เป็นยายเป็นอะไรยาย ฮะ ไม่เป็นไรนะอ่ะขอขอมุ้งหน่อยขอมุ้งหน่อย
หมูยอ
นี่ อันนี้ยายเปลี่ยนมุ้งใหม่นะ อ่าอันอันเก่าขาดใช่ป่ะ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็คุณตาด้วยใช่ไหม อ่ามาคุณตาเดี๋ยวเปลี่ยนมุ้งใหม่ด้วยนะ อ่าเปลี่ยนมุ้งใหม่ด้วย นี่เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรเลยนะ
ครับ
ของเก่าขาดป่ะมุ้งอ่ะมุ้งอ่ะ
อยาก
ขาดป่ะ มุ้งขาดเหรอยุงกัดนะ
ครับครับ
เออยุงกัด ได้ไม่กัดนะ เออ กัดมันสามพัน เดี๋ยวให้สตังค์ไว้ สามพันนะยายนะ ยายไปหาหมอวะเนี่ย
ไปไปโรงพยาบาล แล้วก็ไปหาหมอภาค
ไปก็ลำบาก
อาน้ำมนต์มา
ฮะ
ไปก็ลำบากต้องอุ้มไปโอ้โห
ไป โหไปก็ลำบากนะ
ครับ
โอ้อุ้มหลานฉันอุ้มไป
อืม อืม เดี๋ยว ให้ตังค์ไว้สามพันให้
ครับ
เอาไว้ใช้นะ
ครับ
อ่าตาแบมือ อ่า ครับเอาไว้ใช้นะตานะ
ครับ
อ่า